สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคคลองแงะนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะ น้องชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
เจบัตครับ
ชื่อเล็กครับ
ค่ะมาจากขายไหนกันคะนี่
กายโก้น้องไม้บุญน้องนิลินครับ
ค่ะวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะน้อง
ดุกด้างนำโจกยอดนำใจกับอาทิตอง
ค่ะโคดุกด้างนำโชคย้อนนำชัยด้วยสีเทานะคะ
ครับ
วัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคะน้อง
เต้ปีครับ
ประมาณ4 ปีนะคะ
ครับ
เวทใหญ่เลยนะตัวนี้4 ปีเองนะค่ะ น้องเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะนี่
ไม่ครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วคะนี่
หัวไม่ครับ
ไม่ครับ
หัวไม่แก่ก้องพร้อมแจ้งเกิดที่สนามคลองแงะนี่เลยนะคะ
ครับ
ล่าสุดนี่วางมาประมาณกี่นาทีได้คะนี่
ประมาณ20ครับ
ประมาณ20 นาทีนะคะ วิชาทางชนของน้องเขาเป็นแบบไหนคะตัวนี้
เป็น
หมุดหมุดกลางกลางมาครับ
มุดมุดคานคลานใช่ไหม
ครับ
ค่ะ เดินวัวกันวันกี่โลได้คะนี่
ช่องน้ำโลครับ
2-3 โลนะคะวัวทุกขูกินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะน้อง
ก้อน
ปอนครับน้ำปอนตอง
มีทำนุยต้องป้อนบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ รอบที่จะถึงนี้น้องชายเดิมพันกันครั้งละเท่าไหร่อะคะ
กลางงามมื้อครับ
50,000นะคะ มายุขอกันได้กี่วันละคะนี่
มัน
8-9 วันได้ครับ
8-9 วันความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
บายดีครับ
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบที่จะถึงนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
100% ครับ
100% ครับ
เต็มร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ร่างกายของน้องวัวเข้าในสายตาของพวกน้องนี่น้องคิดว่าเขาพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะวั
100%ครับ
วก็เต็มร้อยพอมาท้าพร้อมแทงแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ปล่อยเลวันจนว่าครับ
ไว้เลยวันชนว่านะคะ
ปล่อยเลวันจนดีอะไรวะ
ค่ะช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคดุกด้างนำโชคยอดนำชัยหรือว่าไอซีเทานะคะทำการชนที่สนามชนโคคลองแงะในวันที่
ครับ
5 พฤศจิกาเป็นคู่ที่3ของรายการนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะ
อีกครั้งครับพี่
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคคลองแงะนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
พี่มาจากสหายวัวชนนะคะ น้องชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อตะวันครับ
น้องตะวัน ค่ะมาจากไขไหนกันคะน้องนี่
ขายโคสองพี่น้องสะเดาครับ
ไข่โคซองพี่น้องสะเดานะคะวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ดุกโนดงามสมองกล ยอดพิชิตชัย
ค่ะโคโน
วงเล็บหงทองครับ
ตงามสมองกลยอดพิชิตชัยหรือหงทองนะคะวัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคะน้อง
5 ปีเรื่อยๆครับ
ประมาณ5 ปีกว่าๆนะคะเป็นทายาทของตัวไหนน้องพอทราบไหมคะนี่
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
ไม่ครับ
ไม่แก่กล้องเลยนะคะพร้อมแจ้งเกิดที่คลองแงะนี่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ล่าสุดน้องว่างมาประมาณกี่นาทีได้ค่ะ
30 กว่าครับ
30 กว่านาทีนะคะตัวนี้วิชาทางชนของน้องเขาเป็นแบบไหนอะคะ
แพงครับ
ชนแทงหน้าตัวนี้นะคะค่ะเดินวัวกันวันกิโลได้คะ
ตอนนี้ประมาณ5 โลได้ครับ
ประมาณ5 โลนะคะ วัวทุกขูกินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะ
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะค่ะมายุเขาได้กี่วันแล้วคะน้อง
อยู่10 กว่าวันแล้ว
10 กว่าวันความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบเที่ยวถึงน้องใช้เดิมพันครั้งเราเท่าไหร่คะ
ข้างละ55,000ครับ
55,000นะคะรอบนี้น้องมีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะคะให้น้องฟักถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
ฝากช่วยมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคโนนงามสมงกลยอดพิชิตชัยหรือว่าหงทองนะคะทำการชนที่สนามชนโคคลองแงะในวันที่ 5 พฤศจิกาเป็นคู่ที่3ของรายการนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีเชฟพาเบลรับขายค่ะ
อีกครั้งค่ะ